สวัสดีค่ะ วันนี้อันก็จะมาตอบคำถามนะคะ เพราะมีหลายคนถามเข้ามาว่า เป็นพยาบาลห้องผ่าตัดเคยเจอเหตุการณ์ลืมเครื่องมือไว้ในท้องคนไข้หรือเปล่านะคะ อยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าอันไม่เคยเจอนะคะ แต่ว่าได้ยินข่าวมาจากต่างประเทศเนาะ ข่าวเป็นประมาณว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ผ่าตัดมดลูก ผ่าตัดเอามดลูกออกนะคะ แล้วก็มากลับมาติดตามอาการหรือมา follow up นะคะ มาก่อนเวลา มาบอกหมอที่ผ่าตัดว่าเอ่อฉันนั่งไม่ได้นะคะ นั่งแล้วเหมือนมีอะไรค้ำท้องไว้อยู่ เหมือนมีอะไรติดที่หน้าท้องนั่งไม่ได้เลย แล้วเสร็จทางคุณหมอเขาก็แบบว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์นี้นะ คนไข้มีอาการผิดปกติอะไร คนไข้บอกว่าเจ็บมากนั่งไม่ได้อย่างนี้นะคะ ก็เลยส่งคนไข้ไปเอ็กซเรย์ดูค่ะ เอ้า ต่อคลิปสองค่ะ อี พี สองค่ะ อยากรู้เหตุการณ์ต่อไปฝากกดติดตามอันให้ด้วยนะคะ ค่ะ เหตุการณ์ก็คือหลังจากที่คุณหมอนะคะ ส่งคนไข้ไปเอ็กซเรย์ดู ก็พบว่ามีเครื่องมือขนาดเท่าไม้บรรทัดนะคะ อยู่ที่หน้าท้องคนไข้ค่ะ เป็นเครื่องมือที่คุณหมอใช้กันลำไส้นะคะ ไม่ให้มันไหลออกมาเวลาที่เย็บปิดหน้าท้องนั่นเองค่ะ คือคนไข้ท่านนี้นะคะ คุณหมอก็ต้องนำกลับไปผ่าเปิดหน้าท้องเพื่อนำเครื่องมือออกมาค่ะ ก็เป็นเรื่องฟ้องร้องของต่างประเทศเขาเนาะ <laughs> ในไทยนะคะก็จะมีมาตรการมาตรฐานต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการคงค้างหรือลืมเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ที่ตัวคนไข้เพื่อป้องกันอันตรายต่อคนไข้เองนะคะ เหมือนอันเนี่ยก็จะมีการแนวทางปฏิบัติก็คือนับเครื่องมือก่อน นับก๊อซอะไรต่างๆก่อนเริ่มผ่าตัด ขณะผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดนะคะครบไหมอะไรยังไงนะคะเพื่อความปลอดภัยของคนไข้นั่นเองค่ะ
ก่อนเย็บปิดช่องโพรงหน้าท้องและก่อนเย็บปิดสกินคนไข้ค่ะ